อ่าสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เรากลับมาในช่อง Jinu Channel สองกันอีกเช่นเคย แล้ววันนี้เรามาอยู่ในเกม Roblox ในโทรศัพท์กันนะครับ ก็ว่าจะเล่น Foreign เอช เอส ในคอม เดี๋ยว <laughs> มาถ่ายคลิปก่อนอ่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้นะเราจะมาสอน สร้างเกมพาส แล้วก็เช็ค Robux เข้ารหัสนะครับ อ่ามาสร้างเกมพาส อ่ามาดูที่การสร้างเกมพาสนะกดไปตรงนี้เลย จุดสามจุดนะ ถ้าแปลไทยมันจะเขียนว่าเพิ่มเติมแล้วก็กดสร้างสรรค์ อ่า ของผมมันเป็นแบบนี้นะ ทุกคนจะเห็นเป็นอันนี้ สถานที่ของ Jinu Channel สองนะครับ ให้เรากดเข้าไป สองครั้ง double click กดขีดสามขีด dashboard ให้เราเลื่อนลงไปหานี่นะคำนี้นะคำว่า passes นะครับ อันนี้คือ pass ที่ เอ้ย อันนี้คือ pass ที่ผมสร้างไว้เนาะ มันมีเยอะกว่านี้ อ่านี่ ให้ทุกคนกดคำว่า create a pass นะครับ นี่ แล้วก็ใส่รูป ใส่รูป เอารูปอะไร เอาอะไรก็ได้นะครับ ผมจะใส่เป็น รูปนี้แล้วกัน โอเค แล้วก็ตั้งชื่อนะครับ Tyrannosaurus Rex โอเค ก็กด create a pass นะครับ แล้วก็ อย่าพึ่งนะครับ ให้เรากดเข้าไปที่ pass ของเราสองครั้ง double click กด dashboard กดอันที่สอง sale แล้วก็ เปิด item for sale นะครับ แล้วก็ตั้งราคาตามที่เราอยากได้เลย ทีนี้ผมจะเอาเป็น ไอ้มากที่สุดคือพันเก้าใช่ไหม เราจะเอาเป็นสองพัน นะครับ เราก็จะได้ Robux เนี่ยจะ ได้ จากเราไปเนี่ยหกร้อย Robux แล้วเราจะได้เนี่ยมาพันสี่ร้อย Robux นะครับ Roblox จะเอาจากเราไป หกร้อย Robux เลยนะครับ แต่อันนี้เป็นสอนเฉยๆนะ เพราะว่าไม่ได้ confirm ว่าจะมีใครมา donate ให้เราหรือเปล่านะทุกคน แล้วก็กด save นะครับผม แล้วก็กดย้อนกลับ อ่า แล้วมันก็จะขึ้นว่าอันนี้เนี่ย มีราคา สองพัน Robux นะครับ ขอเปลี่ยนราคานี้ดีกว่า ขอเปลี่ยนราคานี้ อันนี้เพื่อนผมวาดนะ อีกช่องนึงช่องชื่ออะไรไม่รู้ จำชื่อช่องไม่ได้ หรือเพื่อนไม่เคยบอกก็ไม่รู้นะทุกคน เปลี่ยนราคาเป็น สองพันห้าร้อย ดีกว่า อ่า เราจะได้ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ Robux นะฮะ ส่วน Roblox เนี่ยจะเอาไป สองร้อยห้าสิบ Robux น่าจะใช่มั้ง อ๋อ ไม่ใช่ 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 อ๋อ Roblox จะเอาไป เจ็ดร้อยห้าสิบ Robux ใช่ไหม เจ็ดร้อยห้าสิบ อ่า เจ็ดร้อยห้าสิบ Robux นะครับ นี่คือสิ่งที่ Roblox จะเอาไปเนาะ ก็คือ Creator Earning เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า แล้วก็มันจะขึ้นว่าอันนี้เนี่ย ราคาเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ ก็อันนี้เนี่ย อันนี้มันจะไม่ได้นะทุกคน เราต้อง เห็นไหมมันจะได้ศูนย์ ถ้าสองเราก็จะได้หนึ่งถูกไหมทุกคน เซฟก่อน นะครับ มา สอง โอเค สอง สาม อ่ะ ประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมค่อยมาแก้อันนี้ต่อ เดี๋ยวเราไปดูวิธีเช็ค Robux กันเลย ให้ทุกคนเข้าไปใน Google นะครับ Google Google หรือ Chrome ก็ได้ ให้พิมพ์ว่า Roblox แล้วให้เขาเว็บเข้าเว็บไซต์แรกนะครับ Roblox ดับเบิลยู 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 ดอท roblox ดอท คอม ให้กดคำว่าดำเนินการต่อในเบราว์เซอร์นะครับ ก็คืออันนี้ด้านล่างนี้ อันเล็กๆ อ่า แล้วมันก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้ เนาะ ก็ไม่ต้องเลื่อนอะไรมากนะครับ อันนี้คืออยากเล่นมาก เออเนี่ย อันนี้อยากเล่นมาก เอากลับไปก่อน อ่ะ ให้ทุกคนกดตรงรูป Roblox Robux นะครับ ให้กดตรงรูป ให้กดตรงธุรกรรมของฉัน อ่ะ นี่นะครับ Robux ที่รอดำเนินการ ให้ทุกคนดูนะ Robux ที่รอดำเนินการ อ่ะ ของผมเป็นสิบ Robux เพราะฉะนั้น ในอนาคตเนี่ย Robux สิบ Robux เนี้ยจะเข้ามาในบัญชีนะครับ อ่า แล้วก็เราจะใช้ Robux ได้เนาะ ก็ประมาณนั้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอะไรต่างๆเนาะเป็นภาษาอังกฤษเนี่ย ผมไม่ ผมไม่รู้นะว่ามันจะเป็นแบบไหน เพราะฉะนั้นก็โอเค ก็มันมีแค่นี้นะครับ ก็มา พอสร้างเกมพาสเสร็จแล้วให้เข้าไปใน map please donate โปรดบริจาคหรือวาดและบริจาค หรือ กกรุณาบริจาค แต่ไม่มีที่สิ้นสุด อันนี้คือ Robux ปลอมนะครับ Noobs โลก วงเล็บลาย อันนี้นะเป็น greedy noobs นะ ถ้าเราเข้ามา เอ เอฟ เค เนี่ย เราก็จะได้ Robux นะ แต่ว่าผมก็ไม่รู้ว่ามันได้จริงหรือเปล่า หรือว่ามันไอ้นี่เปล่านะทุกคน ถ้าใครอยากเติม Robux นะ ก็เติมไปเลยนะ ถ้าไม่ไม่อยากทำอะไรแบบนี้นะ แต่ว่าก็มาสอนเนาะ ก็ไม่เข้าใจนะว่าไอ้ map Copy Murder Mystery สอง มันจะเยอะเกินไปหรือเปล่า โอเค ทุกคนครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะ คลิปนี้ไม่ได้ยาวมาก โอเคสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย ลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะ ไปแล้ว